กระบี่ไฟลุก หมิวสิริลภัสปล่อยความเผ็ดหุ่นแบบสับฉบับสาวมั่น ซัมเมอร์นี้มีแต่ความฮอต เมื่อเหล่าบรรดาซุปตาสาวสลัดผ้าปล่อยความเผ็ด เด็ดกว่าพริกทั้งสวน ตบเท้านุ่งบิกินี่เป็นสีสันของวงการ ทำเอาหนุ่มๆทั้งหลายหัวใจระทวยกันเป็นแถว เช่นเดียวกันกับสาวแซ่บอย่างหมิวสิริลภัสที่หากใครเป็นแฟนคลับของเธอ หรือติดตามอินสตาแกรมของสาวหมิวก็บอกเลยค่ะว่าต้องใจสั่น เพราะเจ้าตัวขยันปล่อยความเซ็กซี่ลง ไอ จี อย่างต่อเนื่อง ไปทะเลครั้งใด ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลยสักครั้ง จัดเต็มนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดสัดส่วน มีน้ำมีนวลชวนหลงไหล เอวเป็นเอว สะโพกพายก้นเด้ง อย่างทริปล่าสุดก็ต้องยอมในความเผ็ดความแซ่บ เมื่อสาวหมิวทำกระบี่ไฟลุก ด้วยการนุ่งวันพีซสีสันสดใส อวดบอดี้สับๆ ยืนโพสท่าเลิศๆแบบฉบับสาวมั่น จนสายตาหลุดโฟกัสไปเลยค่ะ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ไฟลุกกันพรึบเลยทีเดียว